การปลูกนะครับขั้นตอนแรกก็คือเราจะเลือกเอาต้นกล้าที่จะนำมาปลูก ลักษณะที่ดีของต้นกล้าหรือต้นพันธุ์จะต้องเป็นต้นที่มีความสมบูรณ์มีความแข็งแรงปลอดโรคพื้นที่สำหรับปลูกมะม่วงเนี่ยจะต้องไม่มีน้ำท่วม ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราจะปลูกในที่ดอน ไม่ว่าจะเป็นสภาพดินปนทราย ดินร่วน ดินเหนียว เราสามารถปลูกได้หมด แล้วก็เราสามารถที่จะปรับสภาพดินได้ด้วยวิธีการเทคนิคต่างๆ เมื่อเราเลือกพื้นที่แล้วเราจะไถเพื่อที่จะตากดินกำจัดพวกวัชพืชพวกหญ้าต่างๆ ควรจะไถอย่างน้อยสองรอบก่อนที่จะลงปลูก ขั้นตอนในการปลูกนะครับเมื่อเราหาตำแหน่งที่เราจะปลูกได้แล้ว โดยทั่วไปแล้วก็จะปลูกในระยะห่างระหว่างต้นเนี่ยห้าเมตรคูณหกเมตร หรือห้าเมตรคูณห้าเมตร แล้วก็ระยะระหว่างแถวควรจะหกเมตรขึ้นไป เราก็ทำการปลูกเลย โดยการขุดหลุม ซึ่งขนาดเนี่ยก็ควรที่จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งหน้าจอบหรือสองหน้าจอบก็ได้ จากนั้นเราก็จะนำต้นมะม่วงลงมาปลูก เราอาจจะทำการขึงเชือกเพื่อให้เป็นแถวที่สวยงาม หรืออาจจะทำการตอกหลักให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการ ก็นำไปลงในหลุมปลูกจัดลำต้นให้ตรง แล้วก็กลบดิน ปลูกเสร็จแล้วเราควรที่จะมีหลักเอาไว้ยึดเพื่อป้องกันไม่ให้ต้นมะม่วงเนี่ยโยก แล้วก็รัดด้วยเชือกให้แน่น จากนั้นเราควรที่จะหาพวกเศษวัชพืชต่างๆนะครับเป็นเศษหญ้าแห้งเศษฟางแห้งคลุมบริเวณโคนต้นให้เรียบร้อย จากนั้นก็จะทำการรดน้ำปีแรกที่เราปลูกเนี่ยเราควรที่จะมีการให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ อาจจะเป็นหัวมินิสปริงเกอร์หรืออาจจะใช้น้ำหยดก็ได้ เราจะให้ปุ๋ยหลังจากที่เราปลูกไปแล้วประมาณหนึ่งเดือน ถ้าเป็นมะม่วงทานผลสดหรือทานดิบ เราไม่จำเป็นจะต้องห่อ แต่ถ้าเป็นมะม่วงที่เราทานผลสุกตัวนี้เราจำเป็นจะต้องห่อ เพราะว่าเราจะมีปัญหาในเรื่องของแมลงวันทอง หรือแมลงวันผลไม้เข้าไปทำลายผลผลิต